ก็ทั้งยันยันตกเขาพร้อมนะคะพี่น้องจ้ะ อืม ทั้งเบิงเห็ดทั้งเบิงกล่องจ้ะ <laughs> ยันกล่องกิ่งลงเขา <laughs> สวัสดีจ้ะเพื่อนๆวันนี้สาวหลอมอยู่บ้านบ่ติดจ้ะ พาพี่น้องเข้าป่าค่ะ เดี๋ยวจะมาเก็บเห็ดอันนี้ค่ะ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งสน โอ้ย ตัวทาดกินค่ะพี่น้องเบิ่งนี่ เนี่ย อันเนี้ยพี่น้อยเป็นกินตัวนี้ แต่ตัวที่เป็นเอ่อคล้ายๆเห็ดผึ้งน้อยที่มันมี ตัว เอียงห่มขาน่ะ เพิ่นบ่เอา แต่ว่าตัวนี้เพิ่นเอาสาวหลอมก็สิเก็บ เพิ่นว่าตัวนี้มันกรุบๆมันแซ่บ เดี๋ยวเด้อ ขอดึงก่อน เนี่ยจ้ะ เหนียว มันจะเป็นอย่างๆเลยค่ะ มันจะเหนียวเหนียว อืม บ่ใหญ่ไปใส่เนาะ <laughs> เอาดอกเล็กเพิ่นก็มีอยู่ เนี่ยจ้ะ ดอกเล็กกำลังขึ้นมา ขอดูก่อน เมื่อกี้กลับจับไปลงของไต่นะพี่น้องคะ จับไต่ไต่เบิ่งซื่อๆนะ เฮ้ย มันเป็น hedgehog ไหม เดี๋ยวไปดูก่อนข้างล่าง เปลว โอ้ my god เห็ด hedgehog พี่น้องจ้า ขอบคุณที่พี่น้อยให้อวยพรมา พี่น้อยอวยพรให้เจอ hedgehog เราก็เจอ hedgehog จริงๆจ้า ได้แล้วดอกหนึ่งนะ อืมถ่ายรูปก่อนนะคะ จะส่งให้พี่น้อย บอกให้พี่น้อยมา พี่น้อยไม่ยอมมา นี่ค่ะ ดอกเบ้อเร่อนี่ตอนแรกเห็นดอกนี้แหละ แต่เราก็ไม่ไม่มั่นใจเราก็ต้องมาดูก่อนเบิ่นบ่ พอไปเบิ่งดอกนั่นว้ายแมนอีหลี ค่ะ เดี๋ยวเก็บเลย เก็บให้เบิ่งค่ะ ข้างล่าง อุ๊ยเอามีดปาดเอา เดี๋ยวเขาจะว่า <laughs> ฝรั่งเขาให้เอามีดปาดเอาไหมเห็ดอันนี้ เออ โอ้พี่น้อง โอ้ยแนมเห็นขังเทิง ไอ้ พี่น้องจ๋าแนมเห็นขังเทิงโอ้เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อมาไม่เสียเที่ยวอีกแล้วโอ้ยแต่กระตาข่อยก็จะน้อยไปอีกแล้ว ว้าย เดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อน ดอกน้อยๆก็มีจ้ะนี่ ดอกน้อยๆกำลังคืน ว้ายว้ายว้าย นี่จ้ะโอ้โห hedgehog ไม่รู้ว่านางจะออกตรงนี้ ว้ายว้ายตื่นเต้นดีใจแรงอย่างแรงอย่างแรง นี่ดูสิ โอ้ my god โอ้อืมปาดเอาค่ะ อืม ไม่เสียเที่ยวอีกแล้วพี่น้อง ปีนี้ สุดยอด ดาวแค่ตรงนี้กระตาข่อยก็เต็มแล้วนี่ค่ะ เห็นปะ โอ้โห ดอกสองดอกนี่ โอ้โห นี่ นี่ โอ้โห เดี๋ยวเราต้อง ออกตามล่า hedgehog แล้วขึ้นไปทางเทิงค่ะ โอ้มา โอ้พี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นมาใหม่ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ขอเก็บก่อน โอ้ยสวยงามค่ะสีสัน สีสันนางสวยมากอะ ชนิดนี้เขากินกันไหมเนี่ย แต่เมื่อเช้านี้เอ้ยวันนี้เพิ่งเบิ่งไปเด้ในหนังสือ โอ้ยว่าไอ้โคเลอร์โคโล <laughs> เห็ดโคโลนี่ปะการังเนี่ย มันอันใดมันกินได้แน่สนอก ก็เบิ่งอยู่เด้มันหลายอันอยู่กินได้น่ะแต่ว่าแต่ส่วนตัวก็บ่กล้ากินดอกเนาะแต่ว่าที่จำได้น่ะ น่าจะสีนี้ปะ จำไม่ได้ไม่แน่ใจไม่กินจ้ะ จ้ะพี่น้องจ๋าต้องบอกก่อนเด้อค่ะว่าตั้งตั้งกล้องบ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่านี่คือมันเป็น ให้เบิ่งค่ะ มันจะสั้นแบบนี้เด้อค่ะ คือหมอบเอา คือแบบมันเป็นเขาอะจ้ะมันเป็นเขา มันเป็นเขาอะนะ คือแบบ มันเป็นเนินเขานะจ๊ะเออ ก็เลยจะตั้งกล้องบ่ได้ก็ต้องใส่มือเดียวอีกค่ะ ตามเคย เป็นเนินเขาเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวต้องเอามือ <laughs> เปลี่ยนมือค่ะ เปลี่ยนมือแป๊บหนึ่ง โอ้ย ปึ๊บ นี่ ค่อยๆปาดเอา เห็ดชนิดนี้ ว้าย ไม่คิดว่ามันจะออกแล้ว คือนางก็ออกเร็วเหมือนกันนะ เดี๋ยวค่อยไปเฮ็ดความสะอาดที่บ้านเนาะ นี่ค่ะ อุ๊ย อุ๊ย ร่วง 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 ตกเขาไปแล้ว <laughs> ยังอยู่อยู่ ยังอยู่อยู่ ปีนี้จะเป็นโชคดีแฮงพี่น้อง จะเอ่อเจอเห็ดแบบง่ายๆอ่ะ เนี่ยค่ะ อืม โดนน้ำนะ เดี๋ยวเราเอาไปทำความสะอาดที่บ้านกันจ้ะ คันแม่นเห็ดดอกใหญ่ๆสิ เฮาก็ค่อยๆเก็บแล้วก็ค่อยๆเอ่อซูมเอาได้อยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ เนาะ ก็พยายาม <laughs> พยายามให้ชัดที่สุดแล้วเนาะ ทั้งยันยันตกเขาพร้อมแล้วค่ะพี่น้องจ้ะ อืม ทั้งเบิงเห็ดทั้งเบิงกล่องจ้ะ <laughs> ยันกล่องกิ่งลงเขา <laughs> นี่ อันนี้ดอกเพิ่นใหญ่แห้งค่ะพี่น้อง มีลาย เอ่อ ลายใบไม้พร้อมจ้ะ เดี๋ยวไปล้างเอา โอ้โห จนว่าเฒ่าพี่น้องเอ้ย โอ้ย จนว่าเฒ่าแหม อืม เตดำบ่ได้ซนแล้วบัดนี้ นี่ก็ปิด ปิด ปิดอันโคนเห็ดเพิ่นไว้น้ำตามหลังน้ำจ้ะ เพื่อ เพื่อที่เชื้อเพิ่นจะ นี่ต่อไปเนาะ เนี่ยค่ะ เห็ดอันนี้มันมันจะขึ้นน้ำต้น อ่า ต้นไอเนี่ยค่ะ ต้นเบิร์ก เนี่ยค่ะ ใบเบิร์ก ใบอันเนี้ย เบิร์กเนาะพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวโคลนมัน เนี่ยจ้ะ ต้นเบิร์กบ่ เนี่ยค่ะ แล้วมันจะมี เอ่อ อ้าว แล้วมันจะมีอีก เอ่อ พวกหนึ่งที่ออกน้ำปลาสนน้ำเด้อค่ะ มันมีสองแบบนะ ออกกับปลาสนกับปลาเบิก เบิ่งมาออกน้ำโคนใหม่ โอ้ย มือเดียวนะพี่น้อง ถ้าบ่มือเดียวก็ตก เห็นบ่ สิตกเขาซะแหละ เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นเขาลงไปจ้ะพี่น้อง อืม อืม กล้องนี่เพิ่นจะมีอยู่สองระบบกล้องนะคะ กล้องกล้องหนึ่งกล้องสองกล้องสามแม่นบ่ สำหรับมักจะใส่ตอนนี้อยู่ใส่อยู่สองกล้องสามจ้ะ ถ้าเป็นกล้องสองมันก็จะซูมเข้าไปอีกน้อยนึง ถ้า ถ้ากล้องหนึ่งนี่มันจะซูมคักเลยจ้ะ บัดนี้กล้องที่ใส่อ่า อ่ากล้องใดที่ใส่ซูมแฮงมันก็จะลายตาแฮงถ้าเฮาอั่นขยับนะจ๊ะ นี่กำลังดีแล้วค่ะเนี่ยตุ่มๆค่ะ ว้ายเห็นแต่อันทางอันยุโรปเพิ่นก็ได้เก็บ ทางเฮาก็ได้เก็บแล้วเด้อจ้า เห็ดอันนี้หลายหลายพี่น้องกำลังเกิดเนี่ย หลายชนิดเด้ที่จริง เห็นบ่ น่ากินเนาะแต่ว่าบ่กล้ากินดอกจักอันใดกินได้กินบ่ได้จ้ะ ก็บ่ทันได้ฮู้คือกัน คือว่าเห็ดเพิ่นออกเป็นแถว แต่ว่าบ่ได้พรึบนะเพิ่นออกเป็นดอกเป็นดอก อันนี้ก็อ่อนดีจ้ะ เนี่ย โอ้ยเอากระตามาหน่อยโพดหรือบ่แน่เราอาจจะได้แค่กระตาเดียวนี่แหละค่ะ <laughs> อุ้ยเนี่ยค่ะ อืมอีกแล้วเลย เอา อืม นี่ขาขาเห็ดอยู่ใส่ตัวนี้ นี่ค่ะ อืม hedgehog เห็ดตัวเม่นน้อยค่ะ สีเป็นถึกน้ำโพดค่ะเพิ่นก็เลยขาว มันก็จะออกสีเอ่อครีมครีมสีอหย่างออรสบ่ มันอมขาวนะจ๊ะ อมอมออรสอมขาวนี่แหละประมาณนี้แหละ งามสุดๆเลยค่ะ โอ้ย ต้องเอามีดมาปาดเอาปะเนี่ย นี่ค่ะ อืม เนี่ยจ้ะพี่น้องเห็ด ถ้าเห็ดมันออกน้อยๆแล้วก็ดอกใหญ่ๆหรือว่าเป็นจุ่มเป็นจุ่มแบบเนี้ยค่ะ เขาก็จะสามารถเอ่อ โฟกัสได้ค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ก็ มันก็จะง่ายขึ้นเนาะค่ะเนาะ แต่แต่ก่อนนั้นจะเก็บมีแต่ดอกน้อยแล้วก็ แล้วก็เอ่อ เพิ่นอันนี้นะคะเพิ่นหามเพิ่นหลาย <laughs> เลยต้องฟ้าวแล่นเก็บเอา <laughs> ว่าซั่นเถาะ อุ้ย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเพิ่นเป็นโน้นขึ้นเด้ เป็นโน้นค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ปีนอยู่ครึ่งทางแล้วค่ะ ปีนครึ่งครึ่งเขาแล้วครึ่งโน้นแล้ว ใส่เลยจ้า ตอนนี้เห็ด hedgehog เราก็ได้กลุ่มเดียวค่ะ มาเจอเห็ดแต่ดำหน่อยนึง ที่สุดเราก็ มองขึ้นมาเจอ hedgehog ค่ะ สองดอกตรงนี้ โอ้ย ไปไกลบ่ได้สิตก เนี่ยค่ะ เห็นบ่ อีกดอกนึงอยู่ข้างล่างเนี่ย อันนี้ก็บ่รู้กันนะว่าเพิ่นเพิ่งออกหรือว่าเพิ่น จะออกกว่านี้บ่หรือยังสินะคะเทื่อแรกที่มาเก็บอยู่นี่ด้วยกันจ้ะ จุดเดียวกันก็เก็บอันเห็ดเตดำเลยจ้ะ เพื่อนๆถามว่าเห็ดเก็บเห็ดแตดำบองเดียวเลยบ่กะบริเวณเดียวนี่แหละค่ะ แต่ว่ามันเก็บบ่หมดก็เลยต้องกลับมาเก็บแบบต่อเนื่องแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้กลับมาเบิ่ง กลับมายามเห็ดแต่ดำนะคะแต่ว่ามาเจอไอ้เห็ด hedgehog ค่ะ แต่ดำยังน้อยอยู่จ้ะรุ่นนี้ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเห็ดแต่ดำอันนี้รุ่นใหม่เพิ่นขึ้นมาเพิ่นถืกฝนต่อเนื่องค่ะพี่น้องเห็นปะ ถ้าได้แบบนี้อ่ะอย่างดีเลยค่ะ ได้เก็บแบบนี้นี่โอ้ย ไม่อยากจะพากเนาะ เพื่อนคลิปนี้ก็จะฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะนี่ค่ะ ที่เห็ดที่ได้เนาะค่ะเนาะก็จะมีเห็ดเอ่อ hedgehog แล้วก็จะมีเห็ดแต่ดำนิดเดียวจ้าเผอิญว่าเจอเห็ด hedgehog แล้วก็อันเศร้าหาเห็ดแต่ดำเลยค่ะ <laughs> พอเห็นกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มเดียวก็เก็บแล้วก็ เศร้าค่ะก็พอ วันนี้เราจะเก็บใส่กระตาค่ะ เมื่อกี้เดี๋ยวออกมาเพราะว่าว่าจะย่างต่อค่ะย่างไปน้อยนึง มันจะค่ำแล้วค่ะเมื่อยก็เลย ก็เลยกลับจ้ะ จะเก็บใส่กระตะกร้าเพราะว่าเวลารถเลี้ยว ย่านอัน มันไหลค่ะพี่น้อง มันสิไหลแล้วก็มันจะ มันจะแตกนะคะ นี่ค่ะ ดอกน้อยเพิ่น เดี๋ยวไปเฮ็ดผัดกะเพราจ้ะพี่น้อยบอกว่าเฮ็ดเมนูผัดกะเพราเลยว่าซั่นว่าอุ้ย นึกขึ้นนึกบ่ได้ว่าจะเฮ็ดหยังกินดีนะ เออได้ละเมนูมื้อแลงนี่ค่ะ ค่ะได้เห็ดผึ้งดอกนึง แล้วก็เนี่ยวางไว้นี่แหละ พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวบุรีรัมย์นำได้ค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ทุกกำลังใจที่ ให้มาได้อค่ะเด้อสวัสดีจ้านะคะเห็ด
ล้างเสร็จแล้ว
หนังไก่เห็ดหนังไก่ล้างเสร็จแล้วนี่ค่ะ เอา เอาไอตัวไอใต้ๆเป็นน้ำน้ำนะคะ เป็นเขาเรียกอะไรอะ ที่เป็นหนังเป็นอันนั้นเลยค่ะ อุ้ยโอ้ยโอ้ย เอาเอาทิ้งค่ะพี่น้อง เนี่ยข้างล่างมันนะ นี่ค่ะ จะให้เบิ้ง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปทิ้งไว้ในสวนค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดผัดกะเพราจ้ะพี่น้อง ผัดกะเพราใส่ เอ่อ ไก่งวงบดจ้ะ เนี่ยค่ะกะเพราเรา เดี๋ยวขอหั่นกันจ้ะ จ้าไก่ให้ เฮ็ดหนังไก่ก็หั่นเสร็จแล้วจ้ะ น้ำผักผสมนะคะพี่น้อง เฮ็ดให้ผู้อันผู้เฒ่ากินบ่บ่มีพริกก็ต้อง ใส่ใส่ผักจ้ะ เสร็จแล้วจ้า ผัดกะเพรา อันนี้ใส่ใบกะเพรา อันนี้ไม่ใส่ คุณแม่ทานเผ็ดไม่ได้ก็ไม่ใส่ อันนี้ใส่ใบกะเพราแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้ากะเพรา เห็ดหนังไก่